Plus เป็นครั้งแรกนะครับผมพร้อมกันที่นี่ ครั้งแรกในโลกครับผม เดี๋ยวยังไงก็ขอเชิญผู้ใหญ่นะครับผมให้โอวาทสักนิดนึงนะครับผม
อายุไอ้บ้าเอ้ยไม่เกี่ยวกันทุกคนนะครับพร้อมไหมฮะ ชูแก้ววิวพัฒน์รสชาติใหม่ขึ้นมาครับวันนี้เราจะเฉลิมฉลองไปด้วยกันนะครับกับงาน ที่มีความสุขแบบนี้นะครับผม พอดื่มแล้วแล้วพูดว่าใช่ โย ใช่ ใช่ ดื่มครับผม
อร่อยมากเลยค่ะ มันต้องคล้องแขนกันดื่ม ดื่มแบบนี้มันธรรมดาไปใช่ไหมคะพี่จันมันต้องคล้องแขนการ love shot เนาะ อ่ะซะหน่อยซะหน่อยผิดคู่ค่ะผิดคู่ค่ะ คู่นี้เนาะ ทางนี้ค่ะ เฮ้ย เอาดีๆอย่าหาทำค่ะ เอาดีๆ เอามา love shot ค่ะ love shot โอเคแตกแล้วหนึ่งค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ
ปีนเกินปีนเกิน
มา3 2 1
เก็บภาพนี้ไว้เลยนะคะ
โอ้ ปรบมือค่ะ จะบอกว่าวีว่าพัดรถใหม่นี่คือ